เรียนรู้แบบเจาะลึกสุดๆ ตั้งแต่เรื่องการตลาด การบริหาร การจัดการ ไปจนถึงเรื่องบัญชีและการเงิน เพื่อก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารหรือเริ่มต้นสตาร์ทอัพ เป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ได้อย่างมั่นใจ
ที่หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
เรารู้ดีว่าการจะเติบโตในสายงานของการบริหารได้จำเป็นต้องมีองค์ความรู้ที่ลึกไปพร้อมๆกับการสั่งสมประสบการณ์ของการทำงานจริง นั่นทำให้เราสร้างหลักสูตรที่จะสอนให้คุณเรียนรู้ตั้งแต่การคิด การลงมือทำ การประเมินความสำเร็จของธุรกิจ รวมถึงการเชื่อมโยงธุรกิจเข้ากับการเติบโตของสังคม ผ่านสาขาวิชาเอกการจัดการ วิชาเอกการตลาด วิชาเอกธุรกิจเพื่อสังคม รับรองได้เลยว่า คุณจะรู้ถึงเทรนด์ใหม่ๆ แนวคิดและประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อสร้างเส้นทางสู่การเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ได้อย่างแน่นอน การเตรียมตัวน่ะเหรอ ไม่ยากอย่างที่คุณคิดหรอก ขอแค่คุณมีแนวคิดที่ว่า ธุรกิจจะยั่งยืนได้ ต้องไม่เติบโตเพียงลำพัง จากนั้นก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปกับหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตของพวกเรา ก็พอครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะเป็นผู้บริหารหน้าใหม่ หรือว่าอยากจะสร้างบริษัทสตาร์ทอัพอย่างมั่นใจแล้วก็ ลองมาเติมเต็มความรู้แล้วก็ประสบการณ์ไปพร้อม ๆ กันกับพวกเรานะครับ
คุณจะได้เรียนรู้จากอาจารย์ที่มากด้วยประสบการณ์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง มีสิ่งให้ต้องลุ้นตลอดการเรียนรู้ ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องมาลองครับ แล้วพบกันนะครับ